อะไรนะคะ ต้นข้าวตู้เพลงเปล่า ตู้เพลงค่ะ ตู้เพลง มีคนขอเพลงมาด้วยค่ะพ่อ บอกว่าขอสีกาสั่งนาคหน่อย อยากฟังไหมจ๊ะ ชานรักชานชลาด้วย สาวบาง โอ้โหย มาหลายเพลงเลยทีนี้ คงต้องสีกาสั่งนาคก่อนแล้วกันนะคะ เพลงอะไรนะคะ ชานรักชานชลาสักท่อนหนึ่ง ไม้ขันหมากนิดเดียว ตายแล้ว เอาเพลงอะไรก่อนดี เอาไม้ขันหมากนิดหนึ่งก่อน เพราะว่าหลับ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวงแวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอนา แทบขาดใจ หนูไม่เคยซ้อมนะเนี่ย จัดให้เลยจ้า โอ้ คู่หมั้นคู่หมาย ต้องกลายกลับมาลาลับแสนเลว เพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพลันแปล ไม่แน่นอน หนึ่งพรรษาลาบวช ปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก สึกมาก่อน ทิ้งสลัดตัดอาลัย ไม่อาวรณ์ เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เพลงนี้ทึ่งมากนะ หนูไม่เคยร้องเลย สัญญากันว่า เอาอย่างนี้ สัญญากันว่าเวทีหน้าของศรสุพรรณกับต้นข้าวนะคะ ม่ายขันหมากเต็มเพลงจ้า รอฟังนะคะ รอฟัง